สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามเอากันนะครับเนี่ยจะมีความผิดปกติไหมเราค่อยมาดูกันนะครับท่านว่า เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญที่สุดครับคือ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีกันหรอกครับท่านถึงมีก็น้อยมากครับ ยกตัวอย่างเลยผมนี่แหละครับ เป็นนักสะสมมือสมัครเล่นครับ หามาตั้งนานแล้วก็ไม่เคยได้ ไปหาแลกเปลี่ยนอยู่ทั่วเลยครับไม่ว่าธนาคารหรือแม้แต่กอง กษาปณ์ครับไปแล้วเขาบอกว่าโละทิ้งไปหมดแล้วทำเป็นอย่างอื่นไปแล้วครับ ก็เลยไม่ได้อะไรมาเลยครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมจริงไหมนี่ครับนับดูครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับ เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับท่านผมทำงานไปเรื่อยครับ เพราะว่า กว่าที่ผมจะได้มาแต่ละเหรียญมันมัดยากเย็นเลยครับเพราะว่าพระเศียรเล็กทุกวันนี้แทบจะหาไม่เจอแล้วครับท่านส่วนมากจะเจอเฉพาะพระเศียรใหญ่ครับ แล้วก็รอ10ทั้งนั้นแหละครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านเดี๋ยวบรมรูปพระองค์ท่านดูครับคมชัดเจ๋วไหมก็คมชัดเจ๋วอยู่นะครับนี่โอ้โหสวยงามมากนะครับท่าน ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านใช้นั่นแหละครับท่านที่ปากกา ปลายปากกาจี้อยู่นะครับ นี่ครับ แต่ลงมาแถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหชัดเจนมากครับชัดเจ๋วมากครับเนี่ย ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับสำหรับขอบเฟืองครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทนี้ครับ ปีพ.ศ.นี้ครับดูครับเนี่ย โอ้โหสวยงามมากครับการสึกหรอก็มีนิดๆหน่อยๆเป็นบางช่วงนะครับท่านไม่ใช่ว่าจะมีหมดทุกอย่างนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ ใจกันครับมาดูด้านหลังนี่กว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2534ครับท่าน ปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดนะครับ ถ้าตายจะปีเยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงกลางคือ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านวัดเบญจมบพิตรนะครับดูสิครับวัดเบญจมบพิตรสวยงามมากครับเห็นชัดเจนมากเลยนะครับท่านแบบนี้สิครับของจริงและของแท้ที่หายากมากพอจริงๆนะครับนี่ครับรุ่นนี้แหละครับ ต่ำลงมาอีกนิดครับนี่ครับกระเบื้องครับนี่ครับกระเบื้องครับโอ้โหกระเบื้องเห็นชัดเจนทุกแผ่นเลยนะครับดูสิครับดูแบบไหนดีแบบนี้นะครับนี่เห็นชัดเจนครับ แต่มันแปลกอยู่ทางนึงครับราคาตรงนี้ครับหัวใบไม้ลงมาหาเลขสี่นี่ครับ มันไม่มีรอยขีดครับดูยังไงก็ไม่มีครับนี่เห็นไหมหายไปเลยครับนี่แหละครับราคาอยู่ตรงนี้แล้วครับ สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับ แล้วก็ต่ำลงมานิดก็5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมองยังไม่เห็นนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 68,520,380 เหรียญนะครับท่าน 68,520,380 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับ UNC นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ70 บาทครับท่าน เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ